ฉันอยากจะให้พวกคุณพูดออกมาดังๆจังเลยว่า ฉันก็รักพวกคุณเหมือนกัน เรื่องการติดต่อสื่อสารกับเหล่าเทพผู้นำทาง ไกด์ของเรา คำถาม ไคลออนที่รัก เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรื่องเทพผู้นำทางนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่าพวกเราไม่สามารถมองเห็นพวกเขาได้ ดังนั้นแล้วอะไรคือหลักฐานข้อพิสูจน์ล่ะ คำตอบ ก็อย่างที่นักดาราศาสตร์ผู้โด่งดังคนหนึ่งของพวกคุณเคยเขียนเอาไว้นั่นแหละว่า พ่อของคุณรักคุณไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ รักมากเลย งั้นก็พิสูจน์สิ บางครั้งข้อพิสูจน์ของเรื่องที่จับต้องไม่ได้แบบนี้ มันก็อยู่ในการกระทำและพลังงานรอบๆตัวพวกคุณเองนั่นแหละ ซึ่งมันไม่สามารถมองเห็นได้ในระบบสี่มิติของพวกคุณ ที่พวกคุณกำลังเดินไปรอบๆอยู่นั้น ระบบสี่มิติก็คือมิติที่สามที่มีความกว้าง ยาว สูง และกาลเวลานะคะ จากผู้แปล และมันก็เป็นกรณีเดียวกันกับเรื่องของความรักที่น่าทึ่งนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อพวกคุณตกหลุมรักใครสักคนเข้า พวกคุณก็จะสามารถรู้สึกถึงมันได้ และรู้ว่ามันมีอยู่จริงๆ จนแทบจะสามารถใช้มีดตัดเจ้าพลังงานความรักนั้นออกเป็นชิ้นๆได้เลยทีเดียว มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมาก และมันก็มีอยู่จริงๆ มากๆซะด้วย แต่ว่าพวกคุณก็ไม่สามารถมองเห็นมันได้ มันมีอยู่จริงแต่ว่าไม่สามารถมองเห็นได้ ด้วยเหตุนี้เจ้าพลังงานที่พวกเราเรียกกันว่าน้ำซุปแห่งเทพผู้นำทางนี้ จึงเริ่มที่จะมาเคาะประตูบ้านของพวกคุณแล้ว เพื่อประกาศให้พวกคุณรู้ว่า พวกเขามีอยู่จริงๆ แต่ไม่สามารถมองเห็นได้ คล้ายๆกับความรักนั่นแหละ เอาล่ะ นี่คือข้อพิสูจน์ในโลกสี่มิติของพวกคุณล่ะ มีพวกคุณจำนวนเท่าไหร่แล้ว ที่กำลังมองเห็นเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือ สิบสอง สิบสอง หรือ สี่ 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 อยู่บนหน้าปัดนาฬิกา หรือบนสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ มีพวกคุณจำนวนเท่าไหร่แล้วที่มักจะถูกดึงดูดให้หันไปมองดูหน้าจอดิจิตอลของอุปกรณ์ไฟฟ้าในเวลาที่มีตัวเลขพวกนี้ปรากฏขึ้นมาพอดิบพอดี แล้วพวกคุณไม่คิดบ้างหรอว่ามันช่างเป็นความบังเอิญอะไรขนาดนี้ แล้วมันจะต้องปรากฏขึ้นมาแบบนี้อีกสักกี่ครั้งกัน พวกคุณถึงจะเชื่อว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่รักทั้งหลาย คราวหน้าถ้าพวกคุณเห็นมันอีก ให้แสดงความยินดีกับมัน เพราะว่านี่คือคำทักทายจากเหล่าเทพผู้นำทางของพวกคุณ ที่กำลังร้องทักว่าโหลอยู่ มันเป็นพลังงานของเหล่าเทพผู้นำทางของพวกคุณ ที่กำลังร้องบอกพวกคุณว่า พวกเราอยู่นี่ ดังนั้นครั้งต่อไปถ้ามันเกิดขึ้นอีก ฉันอยากจะให้พวกคุณพูดออกมาดังๆ จริงๆเลยว่า ฉันก็รักพวกคุณเหมือนกัน แล้วจากนั้นทวยเทพที่รักทั้งหลาย พวกคุณก็จะเริ่มติดต่อสื่อสารกันแบบหลากมิติทั้งสองทางได้ ซึ่งมันจะยอดเยี่ยมมากอย่างที่พวกคุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน เพราะว่ามันจะเป็นการติดต่อสื่อสารแบบมีสมาธิทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โดยที่ดวงตาของพวกคุณยังเปิดกว้างอยู่ ไม่ต้องหลับตา และเป็นไปในขณะที่พวกคุณยังตื่นอยู่ และยังเดินไปเดินมาอยู่ หรือว่าพวกเราควรจะใช้วิธีการอื่นดี คำถาม ไคลออน ฉันควรจะอยู่ที่ไหนดี ฉันควรจะเดินทางไปที่ไหนดี และอะไรที่ดีที่สุดสำหรับฉัน คำถามเหล่านี้ วิญญาณที่อยู่เบื้องบนมักจะถูกถามอยู่เสมอๆ และพวกคุณก็อาจจะพูดอีกว่า ฉันมีทางเลือกอยู่มากมายเหลือเกิน แต่ฉันอยากจะเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับฉันเท่านั้น ดังนั้นฉันควรจะเลือกทางไหนดี คำตอบ ฉันขอบอกพวกคุณตามความจริงว่า จงไปในที่ที่พวกคุณถูกดึงดูดให้ไป และจงอย่าเป็นกังวลกับคำถามนี้ให้มากนัก จงทำใจให้สบายสบาย แล้วก็คอยดูว่าจะมีปรากฏการณ์ความบังเอิญที่เหลือเชื่อหรือ Synchronicity อะไรมาชักพาให้พวกคุณไปทางไหนอีกหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันยังไม่มี และถ้าพวกคุณยังรู้สึกว่ามีความสุขดีกับสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นละก็ ก็จงทำสิ่งนั้นต่อไป จนกว่าจะมี Synchronicity อะไรมาดึงดูดพวกคุณไปจากตรงนั้นโน่นแหละ มันง่ายอย่างนั้นเลยล่ะ ดังนั้นถ้าพวกคุณยังไม่ถูกดึงดูดไปที่ไหนอีกแล้วก็ ก็แสดงว่าพวกคุณอาจจะไม่มีพันธสัญญาทางจิตวิญญาณกับที่ไหนอื่นอีกก็เป็นได้ ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้ใครมาเกลี้ยกล่อมพวกคุณให้ไปทำอะไรที่ไหนได้ จงฟังแต่เสียงชี้นำทางจากตัวตนที่สูงกว่าของพวกคุณเองเท่านั้น และจงใช้วิจารณญาณใคร่ครวญดูให้ดี แล้วจากนั้นค่อยตัดสินใจ จากมหาเทพไคออน พวกคุณทุกคนสามารถตั้งเจตจำนงส่งแสงสว่างออกไปยังสถานที่ต่างๆที่ต้องการได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปยังที่นั้นๆ กฎข้อที่เจ็ดเมื่อเราส่งแสงสว่างออกไป หมายเลขเจ็ดหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันคือหมายเลขที่เป็นตัวแทนความศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า ฉันจะบอกข้อมูลพวกคุณเดี๋ยวนี้ว่า กฎข้อที่เจ็ดของเอกภพกล่าวไว้ว่า พวกคุณทุกๆคนล้วนสามารถส่งผลกระทบต่อเครือข่ายของโลกแห่งความเป็นจริง ที่อยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ได้ด้วยกันหมดทั้งสิ้น เมื่อพวกคุณส่งแสงสว่างออกไป พวกคุณอาจจะนึกสงสัยอยู่ในใจว่าการที่พวกคุณนั่งอยู่ตามลำพัง หรือนั่งอยู่ สองถึงสาม คนก็ตาม แล้วตั้งเจตจำนงส่งแสงสว่างออกไปยังสถานที่ต่างๆบนดาวเคราะห์โลก ที่กำลังต้องการมันอยู่ ด้วยการใช้จินตนาการของตัวเอง โดยปราศจากการไปยังสถานที่นั้นๆจริงๆในแบบสามมิติใดๆทั้งสิ้น และเมื่อพวกคุณได้ทำกระบวนการทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้งนี้แล้ว มันช่วยอะไรได้จริงๆหรือเปล่า และมันจะช่วยได้จริงๆนะหรือ เมื่อใดที่พวกคุณส่งแสงสว่างออกไปให้ชาวซูดาน เพื่อปลอบประโลมพวกเขาจากความโศกเศร้าอันเหลือล้นของพวกเขา หรือเมื่อใดที่พวกคุณส่งแสงสว่างออกไปให้แก่ครอบครัวชาวอิรักที่กำลังระทมทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นอยู่ หรือเมื่อใดที่พวกคุณส่งแสงสว่างออกไปให้กับผู้ที่กำลังสู้รบอยู่ในแนวหน้าของสมรภูมิต่างๆบนโลกใบนี้ ที่กำลังหวาดกลัวอยู่นั้น มันช่วยอะไรพวกเขาได้จริงๆนะหรือ และถึงแม้ว่าบางทีพวกคุณอาจจะส่งแสงสว่างออกไปแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วก็ตาม แต่ด้วยความเป็นมนุษย์ที่ยังติดอยู่ในสภาวะของความเป็นทวิภาวะ จึงทำให้พวกคุณยังคงสงสัยอยู่ว่า เอ่อ มันจะช่วยพวกเขาได้จริงๆนะหรือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันช่วยได้จริงๆหรือเปล่า เพราะมันดูเหมือนว่าจะเป็นการกระทำที่ไม่มีความสำคัญอะไรเลย มันคือกฎข้อที่เจ็ดของเอกภพที่ไคลออนบอกพวกคุณว่าทุกๆครั้งที่พวกคุณนั่งลงแล้วส่งแสงสว่างออกไปนั้น มันสามารถที่จะเคลื่อนภูเขาทั้งลูกได้เลยทีเดียว เคลื่อนภูเขาทั้งลูกเลยนะ และมันก็สามารถทำให้อนาคตของโลกเปลี่ยนไปได้ด้วย พวกคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมพวกคุณถึงได้มาอยู่ที่นี่กัน พวกคุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าพวกคุณมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะมาทำอะไรกัน คืนนี้พวกคุณจะสามารถสละเวลาสัก สามสิบ วินาทีให้กับประเทศซูดานได้ไหม Lightworker ทั้งหลายก่อนนอนคืนนี้พวกคุณสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ไหม พวกคุณมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว พวกคุณก็รู้ใช่ไหม พวกคุณมีพลังงานอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ซะด้วย และถึงแม้ว่าพวกคุณจะไม่สามารถพิสูจน์อะไรมันได้ในแบบสามมิติเลยก็ตาม แต่พวกคุณก็จะยังคงส่งพลังงานเอกภพ ที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดแล้วนั้น ไปให้ชาวซูดานอยู่ต่อไปได้ใช่ไหม และก็ยังคงมีความเชื่อมั่นอยู่ว่า สิ่งที่พวกคุณได้ทำไปแล้วนั้น จะไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนได้ไหม ซึ่งถ้าพวกคุณสามารถทำเช่นนี้ได้แล้วก็ พวกคุณก็คือ Lightworker ที่กำลังทำให้ระดับการสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โลกเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วล่ะ มันจำเป็นที่จะต้องมีผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำเพียงไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเท่านั้นเอง ราวๆ สามสิบห้า ล้านคนจากผู้แปลนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้ได้จริงๆแล้วก็ พวกคุณก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น และพวกคุณก็จะได้เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างถึงรากถึงโคนกันเลยทีเดียว เช่นตำแหน่งผู้นำทั้งหลายก็จะเปลี่ยนแปลงไป และแนวความคิดที่สดใหม่ทั้งหลายก็จะผุดขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นแนวความคิดที่ยังไม่เคยมีใครนึกถึงมันมาก่อนเลย แล้วพวกคุณอาจจะพูดว่าแล้วทำไมพวกเขาถึงไม่คิดได้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นล่ะ ซึ่งฉันก็จะตอบพวกคุณว่าที่รักทั้งหลาย ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแสงสว่างของพวกคุณนั่นแหละ ที่ทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นสิ่งที่ก่อนหน้านี้เคยอยู่แต่ในความมืดได้ จงคอยจับตาดูให้ดี เพราะว่าภูมิปัญญาของเอกภพกำลังถูกแสงสว่างของพวกคุณนำไปสู่การส่องสว่างให้กับความไม่รู้ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนความไม่รู้นี้ให้กลายเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดแทน เพราะฉะนั้นแล้วจงเฉลิมฉลองให้กับมัน และจงรับรู้ไว้ว่าการที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ได้ ก็เพราะพลังงานของพวกคุณเองนั่นแหละ จากมหาเทพคายออน พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ช่วยกันทำความดีในการที่ร่วมส่งกระแสจิต ส่งความรัก ส่งความปรารถนาดีกันออกไปมากๆนะคะ เพื่อให้โลกใบนี้ได้มีความสงบสุขนะคะ และเราก็คือหนึ่งเดียวกันนะคะ ขอขอบคุณท่านครูรุที่เข้ามาฟังและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ